อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เลขแปด
อ๋อ
อันนี้ก็เลข อันนี้เลขแปดเหมือนเดิม
<laughs> อ๋อ
อันนี้ก็เลขสาม
ครับ
อันนี้เลขสิบสอง
อ๋อ อันนี้เป็นโซนทดสอบสายตา
อันนี้ก็เลขสิบเอ็ด
ใช่ป่ะเฮ้ย
หึ
แม่ลองดูดิใช่ป่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ๋อ มองยังไงเป็นสิบเอ็ดนะ
<laughs>
มันคือเลขอะไร
ไม่รู้ เราไม่เห็นเลย
เออ เพราะว่ายิ่ง อ่า สีแบบ หนาแน่นขึ้นก็จะทำให้มองเห็นตัวเลขแบบ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่สายตาของสัตว์ต่างๆเนี่ยก็คือเขาจะสายตาดีมากนะเออ อ่า ไปโซนอื่นต่อนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้อะไรเอ่ย ห้อง อ่า หนูๆต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาประสาท สัมผัสทั้งห้า อ่า มีอะไรเอ่ย หู ตา จมูก ปาก โอ้ ตรงไหนครับ
ตรงไหนไปไหนอีก
ห้องไหนครับ อ่ะ อ่ะ แล้วห้องนู้นห้องอะไรเอ่ย อ๋อ โอเค อ่า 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 ไป ไปห้องนี้ อันนี้เขาบอกว่าห้ามครับผม อันไหนที่เขาปิดป้ายก็คือห้ามนั่ง อ่า ลองแตะที่ลิ้นของฉันดู แตะแล้วทำไงต่อ อ๋อ มันไม่เป็นเสียงหรอมั้ง เพราะว่าเขาจะปิดแล้วอะ เรามาช้า อันนี้อะไรเอ่ย อีกชั้นหนึ่ง อีกตึกหนึ่ง <laughs> อ่า อ่า เขาจะปิดแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้ว อ่า เราก็เดินลงนี่เลยก็ได้ มีลิฟต์นะ ชั้นไหนมีลิฟต์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ แค่ชั้น แค่ชั้นเดียวเอง ลง เดินบันไดลงก็ได้
เขาปิดแล้ว <laughs> อย่าเล่นนะ
ไหนไหนเวลา อันนี้มันเพิ่งบ่ายสามห้าเอ็ดเอง
อืม
เขาปิดสี่โมง
ใช่เหรอเขาปิดสี่โมงลูกเขาปิดสี่โมง
เฮ้ย อย่างไรนะท่านก่อน
โซนแค่นั้นสนามซ้ายเลย
อืม อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไปดิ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 
เดินดูเฉยๆได้
อืม
ห้องพยาบาลก็มี
ใช่ใครได้รับบาดเจ็บก็ส่งเข้าห้องพยาบาลเลยอืม
ผมได้ ผมได้รับ ผู้ชายว่าเป็นโรคมะเร็ง
โซนเครื่องเล่นข้างนอก
ด้านนอก
อืม
ไม่รู้